สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกันในวิชาทักษะคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็มีโจทย์ปัญหานะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะ ซึ่งเราเรียนจากคลิปที่ผ่านๆมากันไปแล้วนะคะ เราลองมาดูโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับเวลากันบ้างนะคะ ว่าเด็กๆสามารถหาคำตอบนะคะของโจทย์ปัญหาที่เขาให้มาได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนมาตราของเวลากันก่อนเลยนะคะ มาตราของเวลาเนาะเริ่มตั้งแต่วินาทีเลยนะคะหกสิบวินาทีของเราเท่ากับหนึ่งวินาทีนะคะหกสิบนาทีก็เท่ากับหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เท่ากับหนึ่งวันนะคะเจ็ดวันเท่ากับหนึ่งสัปดาห์สามสิบหรือสามสิบเอ็ดวันนะคะเท่ากับหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็จะเท่ากับหนึ่งปีนะคะแล้วก็ห้าสิบสองสัปดาห์จะเท่ากับหนึ่งปี แล้วก็สามร้อยหกสิบห้าวันหรือสามร้อยหกสิบหกวันนะคะจะเท่ากับหนึ่งปีนั่นเองนะคะอ่ะเราลองไปดูโจทย์ปัญหาตัวอย่างโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับเวลากันบ้าง ตัวอย่างแรกเลยนะคะเขาบอกว่าช่างซ่อมรถยนต์คันหนึ่งนะคะอ่ะโทษทีช่างซ่อมรถยนต์คันที่หนึ่งใช้เวลาหนึ่งเดือนกับสิบแปดวันนะคะซ่อมรถยนต์คันที่สองใช้เวลาหนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวันเขาต้องการทราบว่าซ่อมรถยนต์สองคันนี้ใช้เวลากี่เดือนกี่วันนะคะซ่อมทั้งสองคันรวมกันใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องจับมาบวกกันนั่นเองนะคะเราลองไปดูว่าเราจะหาคำตอบได้ยังไงนะคะ อ่ามาดูวิธีคิดข้อนี้เนาะซ่อมคันที่หนึ่ง หนึ่งเดือนกับอีกสิบแปดวันนะคะแล้วก็ซ่อมคันที่สองอีกหนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวันนะคะเราต้องหาคำตอบด้วยวิธีการบวกนั่นเองนะคะสังเกตคำตอบของเราต้องมากกว่าหนึ่งเดือนสิบแปดวันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าแต่ละคันนะคะซ่อมคันละเดือนกว่าเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบของเราน่าจะมากกว่าสองเดือนด้วยซ้ำเนาะเราลองไปดูว่าคำตอบของเราจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ามาดูวิธีทำกันบ้างนะคะเราต้องตั้งเดือนกับวันไว้นะคะเพราะว่าเวลาที่เขากำหนดให้มาเป็นเดือนกับวันเนาะอ่ะ อันดับแรกเลยบรรทัดที่หนึ่งก็คือช่างซ่อมรถยนต์คันที่หนึ่งนะคะหนึ่งเดือนกับอีกสิบแปดวันนั่นเองเนาะเขียนเขียนให้ตรงหน่วยนะคะหนึ่งเดือนก็เขียนให้ตรงแถวของเดือนนะคะวันเราก็เขียนให้ตรงแถวของ หน่วยของวันที่เราตั้งไว้นั่นเองต่อมาค่ะซ่อมรถยนต์คันที่สองอีกหนึ่งเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันนะคะเราจะหาคำตอบด้วยวิธีการบวกนั่นเองเพราะฉะนั้นช่างซ่อมรถยนต์สองคันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่เราต้องบวกจากหน่วยที่น้อยที่สุดก่อนเนาะก็คือวันนั่นเองอ่ะเรามาบวกวันก่อนแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะคะใส่ห้าทดหนึ่งบวกกันเหมือนกับจำนวนนับเลยหนึ่งบวกสองเป็นสามทดไว้อีกหนึ่งเป็นสี่นะคะอ่ะเสร็จแล้วเรามาบวกเดือนบ้างนะคะหนึ่งเดือนบวกกับอีกหนึ่งเดือนเป็นสองเดือนนะคะข้อนี้เราก็จะได้สองเดือนกับอีกสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันตรงนี้เราสามารถแปลงให้เป็น อีกหนึ่งเดือนกับ เท่าไหร่เอ่ยสี่สิบห้าวันอ่ะหนึ่งเดือนกับอีกสิบห้าวันได้เนาะเพราะว่าหนึ่งเดือนมีสามสิบวันนั่นเองอ่ะก็คือหนึ่งเดือนกับอีกสิบห้าวัน เราต้องจับหนึ่งเดือนไปรวมกับหน่วยของเดือนเนาะกลายเป็นสามเดือนกับอีกสิบห้าวันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่างซ่อมรถยนต์สองคันจะใช้เวลานะคะสามเดือนกับอีกสิบห้าวันเป็นคำตอบนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะเขาบอกว่าปัจจุบันพ่ออายุสี่สิบสองปีกับอีกสามเดือนนะคะพ่อมีอายุมากกว่าแม่สามปีเจ็ดเดือนพ่อมีอายุมากกว่าแม่สามปีเจ็ดเดือนแม่มีอายุกี่ปีอ่ะวิธีคิดเราลองมาดูวิธีการที่เราจะหาคำตอบก่อนเนาะพ่ออายุสี่สิบสองปีกับอีกสามเดือน นะคะซึ่งอายุมากกว่าแม่ เนาะเพราะฉะนั้นแม่ต้องอายุน้อยกว่าสี่สิบสองปีสามเดือนใช่ไหมคะต้องอายุน้อยกว่าอายุของพ่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องหาคำตอบด้วยวิธีการลบนั่นเองนะคะจับอายุของพ่อตั้งลบด้วย อายุของพ่อที่มากกว่าแม่สามปีกับอีกเจ็ดเดือนนั่นเองเราก็จะได้รู้ว่าแม่มีอายุกี่ปีกี่เดือนอ่ะมาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำนะคะเราก็ต้องตั้งปีกับเดือนไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าหน่วยที่เขาให้มาเวลาที่เขาให้มาเป็นปีกับเดือนเนาะจับอายุของพ่อตั้งนะคะก็คือสี่สิบสองปีกับอีกสามเดือน แล้วก็จับอายุของพ่อที่มากกว่าแม่นะคะสามปีกับอีกเจ็ดเดือนจับมาลบกันนั่นเองอ่ะข้อนี้ต้องมีการยืมเนาะเวลายืมเรายืมมาเหมือนกับ จำนวนนับเลยแต่จะแตกต่างกันที่หนึ่งปีมีสิบสองเดือนเพราะฉะนั้นถ้าเราไปยืมหน่วยหน่วยของปีมาเนาะเราต้องไปยืมมาหนึ่งปีเนาะเราก็มาแปลงให้เป็นเดือนนะคะอ่ะมาดูกันเลย สาม ลบเจ็ด สามลบเจ็ดไม่ได้เนาะเราต้องไปยืมหนึ่งปีมานะคะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนเนาะเพราะฉะนั้นยืมมาหนึ่งปีมีสิบสองเดือนบวกกับอีกสามเดือนกลายเป็นสิบห้าเดือนเนาะสิบห้าลบเจ็ดได้เท่ากับแปดนะคะต่อมาอ่ะสี่ สี่สิบสองปีก็จะเหลือสี่สิบเอ็ดปีเนาะเพราะว่าให้เดือนยืมไปแล้วหนึ่งปีอ่ะ สี่สิบเอ็ดลบสามนะคะสี่สิบเอ็ดลบสามเท่ากับ สามสิบแปดนั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอายุของแม่ก็คือสามสิบแปดปีกับอีกแปดเดือนนั่นเองนะคะเป็นคำตอบ อ่าสุดท้ายนะคะก็จะมีแบบฝึกหัดเนาะให้เด็กๆฝึกทำนะคะมีแค่ห้าข้อเราลองทำลงในสมุดวิชาทักษะคณิตศาสตร์นะคะเป็นการแปลงหน่วยของเวลานั่นเองอ่ามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าแปดสัปดาห์เป็นจุดจุดจุดวันนะคะอ่าแบบฝึกหัดนี้เด็กๆต้องเขียนโจทย์ไปด้วยเนาะเราจะได้ทบทวนนะคะมีแค่ห้าข้อเองต่อมาค่ะข้อที่สอง สองชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีคิดเป็นกี่นาทีอ่าข้อนี้ง่ายๆเลยเราต้องแปลงชั่วโมงให้เป็นนาทีก่อนเนาะอ่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีเนาะเราลองแปลงดูว่าสองชั่วโมงจะเท่ากับกี่นาทีนะคะอ่าแล้วก็มารวมกับอีกสามสิบนาทีนั่นเองต่อมาข้อที่สาม สิบห้าเดือนค่ะเป็นจุดๆกี่ปีกับอีกจุดๆกี่เดือนนะคะลองหาดูเนาะไม่ยากเลย อ่ะต่อมาอีกสามข้อนะคะใครไม่ทันลอง stop คลิปไว้หรือว่าแคปไว้ก็ได้นะคะ อ่าข้อที่สี่นะคะเจ็ดสิบห้าวันเป็นจุดๆเดือนนะคะแล้วก็เป็นจุดๆกี่วันนะคะเป็นกี่เดือนกี่วันนั่นเอง เนาะต่อมาข้อสุดท้ายห้าวันสิบชั่วโมงนะคะเป็น จุดๆกี่ชั่วโมงนะคะเด็กๆลอง ฝึกคิดนะคะทบทวนมาตราของเวลาเนาะเราจะได้คล่องนะคะเวลาเจอโจทย์ในการทำแบบฝึกหัดนะคะหรือแบบทดสอบต่างๆเนาะ เราก็จะได้สามารถหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากการบ้านไว้แค่ห้าข้อเนาะให้เด็กๆลองฝึกทำนะคะอย่าลืมเขียนโจทย์ไปด้วยเนาะทำลงในสมุดวิชาทักษะคณิตศาสตร์นะคะเรื่องของเวลาอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอกล่าวคำขอตัวลาไปก่อนนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะขอบคุณที่ตั้งใจเรียนจนจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะ